ดาบเหล็กไหล เพียงชั่วระยะเวลา3 คืนที่รอนแรมมาตามทาง นายตำบลกับบุตรชายหญิงต่างได้ประจักษ์ว่า เจ้ากะเหรี่ยงหนุ่มเป็นคนมีใจคออบอ้อมอารี มีความสุภาพอ่อนโยน ทำให้เกิดความเคารพยำเกรงมันขึ้นเป็นทวีคูณ ทั้งยังประจักษ์ว่า มันเป็นที่เคารพนับถือของพวกชาวบ้านดอยตากฟ้า ทุกคนต่างเรียกมันว่าท่านแม่ทัพใหญ่ และแสดงความเคารพนบนอบต่อมันเป็นอย่างดี เจ้าลูกพลาหลงไพรก็ได้ทราบชื่อของลูกชายหญิงของนายตำบลทุ่งหลวงทั้ง3 คน โดยเฉพาะแม่สาวผู้คมขำชวนพิษนั้นชื่อว่ากนก เมื่อเดินทางมาถึงเมืองโทมแล้ว มันนำนายตำบลเข้าไปพบเจ้าเมือง แล้วมันก็กลับออกไป นายตำบลทุ่งหลวงนั้นก็คุ้นเคยกับเจ้าเมืองเป็นอย่างดี เพราะเคยพบปะกันเมื่อเข้ามาในเมืองแทบทุกครั้ง ทั้งนายตำบลทุ่งหลวงก็เคยเรียกนายตำบลดอยตากฟ้าว่าพี่เกต ในฐานะที่เป็นผู้เจริญวัยวุฒิกว่า เมื่อมาพบกันครั้งนี้ นายตำบลทุ่งหลวงก็แสดงอาการเคารพนบนอบและเรียกพี่เกตเช่นเคย เมื่อพูดจากันอยู่ครู่หนึ่ง นายตำบลทุ่งหลวงก็ถามขึ้นว่า สำหรับโทษทัณฑ์ของข้าพเจ้าที่บังอาจพูดดูหมิ่นพี่เกตนั้นจะลงโทษข้าพเจ้าสถานใดก็สุดแล้วแต่พี่เกตเถิดข้าพเจ้าผิดจริงๆท่านแม่ทัพใหญ่พูดกับน้องแก้วว่าอย่างไร เจ้าเมืองย้อนถาม อ้าว อำนาจในการลงโทษไม่ได้อยู่ที่พี่เกตหรอกหรือ และย้อนถามด้วยความสงสัย ถึงพี่จะได้รับอำนาจสิทธิ์ขาดในการปกครองก็จริงอยู่ เจ้าเมืองตอบอย่างหนักแน่น แต่ทว่าท่านแม่ทัพใหญ่นั้นเป็นที่เคารพนับถือของพี่ เพราะท่านเป็นถึงเจ้าอุปราชและเป็นราชบุตรเขยของเจ้าฟ้าแสนหวีด้วย จึงต้องกระทำให้ชอบด้วยประเพณี นายตำบลทุ่งหลวงได้แจ้งว่ากะเหรี่ยงหนุ่มทรงศักดิ์เป็นถึงอุปราชและทรงเป็นพระราชบุตรเขยของประมุขไทยใหญ่อีกด้วย ก็ยิ่งมีความเคารพนับถือในตัวมันยิ่งขึ้น เนื่องจากคิดเห็นว่ามันไม่ใช่คนมัวเมาในยศศักดิ์ คิดพลางและตอบว่า เรื่องโทษทัณฑ์นั้นท่านแม่ทัพใหญ่ไม่ได้พูดอย่างไรกับข้าพเจ้าเลยพี่เกต ข้าพเจ้าคิดว่าอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่พี่เกต ถ้าท่านแม่ทัพใหญ่มิได้แจ้งโทษ เจ้าเมืองกล่าวด้วยความดีใจ ย่อมหมายความว่าน้องชายไม่มีความผิดถึงกับจะต้องลงโทษนั่นเอง น้องชายจะพักอยู่กับพี่ก็ได้เพราะพี่ยังไม่ได้อพยพครอบครัวมาอยู่ เนื่องจากเกรงว่าจะต้านกองทัพของเมืองหลวงไม่อยู่ แต่เมื่อท่านแม่ทัพใหญ่ตีกองทัพของพระองค์สวรรค์แตกยับเยินไปแล้ว คาดว่าพอพวกนายตำบลเข้ามาถึงที่นี่พร้อมกัน และชี้แจงเรื่องการยกเลิกการเก็บภาษีอากรบางอย่างเสร็จแล้ว จึงจะไปยกครอบครัวมาอยู่ที่นี่ จะมีการยกเลิกภาษีอากรบางชนิดด้วยหรือพี่เกต นายบ้านทุ่งหลวงถามด้วยความสนเท่ ข้าพเจ้าขอสรรเสริญว่าพี่เกตฉลาดหลักแหลมนัก เรื่องภาษีอากรที่หยุมหยิมนั้น พวกชาวบ้านต่างพากันอิจฉาระอาใจนัก ยกเลิกไปเสียได้นะประเสริฐแท้ๆ พวกชาวเมืองคงสรรเสริญพี่เกตยังเอิกกระเริกทีเดียว เรื่องนี้ไม่ใช่ความคิดของพี่เองดอก เจ้าเมืองพูดตามตรง เป็นความคิดของท่านแม่ทัพใหญ่ที่เล็งเห็นความจำเป็น และทำให้พวกชาวบ้านต้องเดือดร้อนโดยใช่เหตุ จึงสั่งให้เลิกเก็บไปแล้วถึง19ชนิดด้วยกัน ตั้งแต่นี้ไปราษฎรจะค่อยสบายขึ้นแน่ๆนายตำบลทุ่งหลวงได้ฟังก็ยิ่งเพิ่มความเคารพนับถือในตัวเจ้ากะเหรี่ยงหนุ่มยิ่งขึ้น เต็มใจจะเข้าร่วมงานถล่มโยนกนครกับมันต่อไปจนถึงที่สุด วันรุ่งขึ้นจากที่เจ้าลูกพลานยกพลกลับมา บรรดานายตำบลใกล้เคียงต่างได้ทราบข่าวอันน่าตื่นตระหนกว่า ทหารเมืองธมยกมาปราบนายตำบลทุ่งหลวง จับตัวนายตำบลกับบุตรชาย2คนนำตัวไปเมืองธมโดยไม่ได้ฆ่าฟันพวกชาวบ้านเลยแม้แต่คนเดียว ต่างคนต่างตกใจเกรงกลัวยิ่งนัก เลิกล้มความคิดที่จะแข็งข้อต่อสู้ชักชวนกันจะเข้าไปในเมืองธมตามกำหนด และข่าวการปราบในตำบลทุ่งหลวงก็แพร่สะพัดไปทั่วทุกตำบลอย่างรวดเร็ว ทำให้บรรดานายตำบลที่ยังรวนเรอยู่ ตกลงยอมอ่อนน้อมโดยทั่วกัน และจวนใกล้จะถึงเวลากำหนด พวกนายตำบลก็พากันเข้ามาในเมืองธมครบถ้วน เจ้าเมืองธมได้เชิญเจ้าหนุ่มออกมาร่วมพบปะกับนายตำบลทั้ง40แห่งด้วย เจ้าเมืองได้ชี้แจงถึงเรื่องการยกเลิกเก็บภาษีอากรทั้ง19ชนิดให้ฟังอย่างแจ่มแจ้ง พร้อมทั้งขอร้องให้ร่วมมือกันช่วยประกาศให้ลูกบ้านนำภาษีอากรมาชำระให้เรียบร้อยด้วย ภาษีอากรเหล่านี้ เราจะไม่เอาไปใช้อย่างอื่น เจ้าเมืองธมกล่าวเสริมขึ้น จะใช้ทำนุบำรุงเมืองธมอันเป็นถิ่นฐานของเราเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ขอให้ประดาพี่น้องนายตำบลทุกๆคนช่วยเหลือด้วยความสุจริตใจเถิด ข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจจะช่วยเหลือท่านเจ้าเมืองเต็มที่ นายตำบลทั้ง40แห่งพูดด้วยความจริงใจ ส่วนเจ้าลูกพลานหลงไพรได้ชี้แจงเรื่องที่มันจะทำการยึดราชบัลลังก์โยนกนคร ทำลายอำนาจของราชันผู้เหี้ยมโหดให้หมดสิ้นไป ข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านนายตำบลทุกๆแห่ง แบ่งชายฉกรรจ์ในตำบลของท่านให้กับข้าพเจ้าเป็นพวกอาสาสมัครแห่งละกึ่งจำนวน มันกล่าวอย่างหนักแน่น ข้าพเจ้าจะไม่เอาไปทั้งหมดเพราะเกรงจะกระทบกระเทือนถึงการทำมาหากินของพวกพี่น้องทั้งหลาย จึงขอร้องให้ประดาพวกท่านเหล่านี้ให้ความร่วมมือแก่ข้าพเจ้าด้วย เป็นการช่วยกันกำจัดคนชั่วสร้างความสุขสมบูรณ์ให้แก่พี่น้องร่วมเผ่าพันธุ์ของพวกเราเอง ข้าพเจ้าหวังว่าประดาท่านผู้ใหญ่เหล่านี้คงจะยินดีให้ความร่วมมือแก่ข้าพเจ้าด้วยความเต็มใจจริงๆบรรดานายตำบลเหล่านั้นถูกความสง่างามและความสุภาพของมันปลูกความนิยมจนจับใจ ต่างกล่าวรับรองแก่มันว่าจะให้ความช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถ แล้วต่างอำลามันกับเจ้าเมืองเดินทางกลับ ยังเหลืออยู่แต่นายตำบลทุ่งหลวงกับลูกชายหญิงเท่านั้น การที่นายตำบลทุ่งหลวงยังไม่กลับนั้นก็เนื่องมาจากมีความปรารถนาจะฝากฝังบุตรชายทั้งสองให้เป็นทหาร เมื่อพวกนายตำบลกลับไปหมดแล้วนายตำบลทุ่งหลวงกับบุตรชายหญิงทั้งสามก็ไปยังค่ายทหาร พบเจ้ากะเหรี่ยงหนุ่มจึงพากันเข้าไปหาและประนมมือไหว้ เจ้าลูกพลานหลงไพรเชื้อเชิญให้นั่งต่างทั้งสี่คนแล้ว มันก็กล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้าคิดว่าอาท่านน่ะกลับไปแล้วตั้งแต่วันวานนี้เสียอีก อาท่านมีธุระสิ่งใดจะให้ข้าพเจ้าช่วยเหลือบ้างหรือไม่ นายตำบลรู้สึกชื่นชมนัก ที่เจ้าหนุ่มให้ความเคารพนบนอบเรียกอาอย่างสนิทสนม แกพูดขึ้นว่าการที่อายังไม่กลับไปนั้นก็เนื่องมาจากว่า เจ้าลูกชายทั้งสองของอาขอร้องให้อานำตัวมาฝากฝังไว้กับหลานท่านเพื่อเป็นคนใช้สอยสุดแล้วแต่หลานท่านจะกรุณามันเถิด ทางเพลงอาวุธนั้นมันพอจะมีความรู้อยู่บ้าง แม้หลานท่านกรุณาให้มันเข้าเป็นทหารได้ก็จะเป็นที่ถูกใจของอาและมันอย่างยิ่ง ตัวอาเองก็ปรารถนาที่จะรับใช้หลานท่านเหมือนกัน ถ้ามีอะไรที่พอจะให้อาช่วยรับทำได้ เจ้าลูกพลานหลงพนาดีใจนักพูดขึ้นว่า ถ้าอาท่านปลงใจมอบพี่ชายทั้งสองให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จะรับไว้อุปการะตามความสามารถของพี่ทั้งสอง เพราะข้าพเจ้ากำลังปรับปรุงกองทัพของเมืองธมให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น จะขยายกำลังรบออกเป็นจำนวนหมื่นภายในไม่ช้านี้ จึงต้องการนายทหารอีกเป็นจำนวนมาก ข้าพเจ้าจะทดสอบความรู้ของพี่ทั้งสองดูก่อน หากพอจะถึงชั้นนายกองใหญ่ได้ ข้าพเจ้าก็จะแต่งตั้งให้ ส่วนอาท่านนั้นก็อย่าเพิ่งเร่งร้อนไปเลย ข้าพเจ้าจะหาตำแหน่งเจ้าเมืองให้สักแห่งหนึ่งภายใน6 เดือนนี้ หรืออาท่านยังคิดว่าจะนานเกินไป โอ้ ไม่นานมิได้หลานชาย นายตำบลตอบยังลิงโลด6 เดือนก็หลับตาเสียประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น ถึงจะรอสักปีหนึ่งหรือ2 ปีก็ไม่เป็นไร ขอแต่ให้มีความหวังเถอะหลานท่าน มีหวังอย่างแน่นอนอาท่าน เจ้าหนุ่มกล่าวรับรองอย่างหนักแน่น บางทีจะได้ภายในเร็วๆนี้ก็ได้ อาท่านจงวางใจเถอะ นายตำบลได้ฟังยิ่งปลาบปลื้มกล่าวคำยกบุญยอคุณเจ้ากะเหรี่ยงหนุ่มมากมาย เมื่อแกฝากฝังลูกชายทั้งสองเรียบร้อยแล้ว แกว่าแกจะเดินทางกลับพร้อมด้วยนายบ้านทั้ง9ในวันพรุ่งนี้ กนก แม่กลับไปบ้านคราวนี้แล้ว คงจะไม่มาให้พี่เห็นหน้าอีกละกระมัง มันกล่าวสัพพยอกสาวงามด้วยอาการยิ้มแย้ม หญิงสาวสะเทินอายจนหน้าบ่มโลหิต กล่าวตอบอย่างกระมิดกระเมียนว่า ข้าพเจ้าคงจะไม่อกตัญญูหลู่พระคุณของพี่ท่าน ที่กรุณาตอบพ่อและพี่ชายของข้าพเจ้าได้โดยง่ายๆดอก ยังคิดจะฝากตัวเป็นข้าช่วงใช้ของพี่ท่านอยู่ แต่ยังกลิ่งเกรงว่าพี่ท่านจะมีผู้รับใช้อยู่แล้วยังเหลือเฟือ เกรงจะไม่รับข้าพเจ้าไว้อีกคนหนึ่งเท่านั้น เจ้าลูกเธอเมินไพลได้ฟังก็อย่างรู้ถึงหัวใจของสาวงาม ยิ้มพลางพูดประคนหัวเราะรื่นว่า <laughs> พี่นั่นน่ะหาความรังเกียจในกนกแม่มิได้ แต่กลับกลิ่งเกรงว่ากนกแม่ต่างหากว่าจะรังเกียจพี่ เพราะพี่เป็นเสมอเผ่ากะเหรี่ยงชาวป่าชาวเขาต่างเผ่าต่างภาษา ส่วนผู้ที่จะออกปากฝากตัวจะรับใช้พี่นั้น จะว่ามากก็เพราะมีอยู่แล้วถึง3 คน แต่ทว่าในขณะนี้หามีผู้ใดมาอยู่รับใช้พี่สักคนหนึ่งไม่ เนื่องจากผืนแผ่นดินเท่าฝ่ามือพี่ยังไม่มี เพิ่งจะมาได้เมืองธมยังไม่ทันจะถึงเดือน แต่ก็นับว่าพี่มีแผ่นดินอาศัยเป็นอิสระแก่ตัว แล้วก็จะตั้งหลักฐานอยู่ที่นี่จนกว่าจะทำการใหญ่ได้สำเร็จ นายตำบลได้ฟังคำตอบโต้ระหว่างหนุ่มสาวก็อย่างทราบถึงความรู้สึกของคนทั้งสองได้เป็นอย่างดี แกนึกยิ้มอยู่ในใจ พอนายตำบลพากันกลับไปหมดแล้ว เจ้าแพงขอให้เจ้าเมืองทำหนังสือแจ้งไปยังหัวเมืองที่อยู่ในสังกัดของเมืองธมทั้ง11แห่งมารับทราบระเบียบการปกครองและการปรับปรุงภาษีอากรใหม่ภายในกำหนด15วัน หากเจ้าเมืองใดขัดขืนไม่มาตามกำหนด จะยกกองทัพมาปราบปรามและถอดถอนออกจากตำแหน่งหน้าที่ทันที เจ้าเมืองธมจึงร่างหนังสือถึงเจ้าเมืองทั้ง11หัวเมือง ให้เจ้าพนักงานคัดลอกรวม11ฉบับและให้ออกเดินหนังสือในวันรุ่งขึ้น แล้วเจ้าเมืองก็กล่าวกับเจ้าหนุ่มว่า เจ้าเมืองธมคนเก่าถูกราษฎรฟ้องร้องกว่า 2,000 ราย ได้มอบหมายให้คณะกรมการเมืองสอบสวนพิจารณาปรึกษาโทษเสร็จแล้ว มีความเห็นว่ามีความผิดอย่างร้ายแรงหลายประการ ให้ลงโทษถึงสิ้นชีวิต แต่ลุงยังมิอาจจัดการไปตามคำพิพากษาโทษนั้นได้ ขอให้หลานท่านเป็นผู้พิจารณาชี้ขาดเองเถิด เจ้าลูกพลานศิลป์ขอเรื่องมาตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง ใคร่ครวญอย่างรอบคอบและพูดกับเจ้าเมืองใหม่ว่า ความจริงโทษของเจ้าเมืองธมคนเก่านั้นสมควรแก่การประหารชีวิต เพราะทั้งฉ้อราษฎร์บังหลวงฆ่าคนตายนับว่าเป็นความผิดร้ายแรงยิ่งนัก แต่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะสร้างบาปกรรมโดยมิจำเป็น จึงขอกำหนดโทษโดยสถานเบา คือให้จำคุกไว้มีกำหนด10 ปี ทรัพย์สมบัติให้รีบเข้าคลังเมืองธมทั้งหมด แต่ฐานปลาณีให้แบ่งทรัพย์ภริยาของเจ้าเมืองเก่า 5,000 ตำลึง นอกนั้นให้ขนเข้าคลังทั้งสิ้น เรื่องนี้ขอให้ลุงปลัดเมืองจัดการให้เรียบร้อยภายใน3 วัน ลุงท่านจะเห็นเป็นประการใด ลุงเห็นชอบด้วยอย่างยิ่งที่หลานท่านตัดสินเช่นนั้น เจ้าเมืองพูดยังพึงพอใจ การที่หลานท่านกระทำไปเช่นนี้ เจ้าลูกพลานหลงไพรจึงบันทึกความเห็นของมันลงไป แล้วลงชื่อกำกับไว้ มอบให้เจ้าเมืองเพื่อส่งต่อให้ปลัดเมืองตามระเบียบ ตอนค่ำของวันนั้นปลัดเมืองมาหามันที่ค่ายทหาร เห็นทำประกาศแต่งตั้งแม่ทัพ2 คนเข้าประจำการในกองทัพของเมืองธม คือลูกชายของปลัดเมืองเป็นแม่ทัพที่1มีทหารอยู่ในบังคับบัญชา 2,000 คน เจ้าแจ้งเป็นแม่ทัพที่2มีกำลังรบ 2,000 คน ส่วนกองทัพที่3มีกำลังรบ 2,000 คน เจ้าส่างสิงห์รักษาการในตำแหน่งแม่ทัพ ส่วนกองทัพที่4ยังมีกำลังรบเพียง 1,000 คน เนื่องจากพวกอาสาสมัครที่ตำบลดอยตากฟ้าอีก 1,000 คนยังเดินทางมาไม่ถึง และแม่ทัพก็ยังไม่มี หลานท่าน ปลัดเมืองพูดกับมันด้วยอาการยิ้มแย้ม อาคิดว่าหลานท่านคงจะต้องพำนักอยู่ในเมืองนี้อีกหลายเดือน จึงคิดว่าจะปลูกสร้างเรือนให้หลานท่านพักสักหลังหนึ่งเพื่อประดาพวกเจ้าบ้านผ่านเมืองจะไปมาหาสู่ในเวลาต่อไป จะได้มีที่รับรองอันเหมาะสม ไม่แจ้งว่าหลานท่านจะมีความเห็นประการใด ชอบแล้วลุงท่าน มันตอบด้วยอาการยิ้มแย้ม เพราะถึงอย่างไรข้าพเจ้าคงจะไม่จากเมืองธมไปได้ เนื่องจากบรรดาพี่น้องชาวเมืองนี้ โดยเฉพาะชาวตำบลดอยตากฟ้า ให้ความอบอุ่นแก่ข้าพเจ้าในยามอยู่โดดเดี่ยวปราศจากพ่อแม่ ประดาคนเหล่านี้ได้สำแดงความเมตตาปราณีต่อข้าพเจ้าเหมือนญาติสนิท ยอมสละเลือดเนื้อตลอดจนชีวิตช่วยแสวงหาพื้นแผ่นดินให้แก่ข้าพเจ้าได้พำนักอาศัยเป็นอิสระ พระคุณอันเนี้ยตรึงมั่นอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าจนไม่สามารถจะจากไปได้ไม่ว่าเฉพาะนี้หรือภายภาคหน้า ข้าพเจ้าปรารถนาจะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องตลอดไป ปลัดเมืองได้ฟังรู้สึกตื้นตันใจในถ้อยคำของมันกล่าวขึ้นว่า หลานท่านเอ๋ยหัวใจของหลานท่านนั้นเปี่ยมด้วยความเมตตาปราณี เยือกเย็นยิ่งกว่ากระแสน้ำแม่คง แล้วไฉนจะไม่เป็นเครื่องผูกพันให้ประดาคนเหล่านี้มีความเคารพนับถือหลานท่านอย่างสูงสุด ขอเพียงหลานท่านอย่าได้ลืมตัว กระทำให้เสมอต้นเสมอปลายตลอดไป แล้วคนทั้งผืนแผ่นดินโจนกนครจะต้องสยบอยู่ใต้ฝ่าเท้าของหลานท่านเปรียบเสมือนดั่งทาสผู้ซื่อสัตย์ต่อนาย การสร้างเรือนนั้นข้าพเจ้ายังวิตกเรื่องไม้ไร่และกระเบื้องลุงท่าน มันหวนกลับมาพูดเรื่องนี้ขึ้นอีก จะต้องตัดโค่นต้นไม้ทิ้งไว้จนกระทั่งแห้งจึงจะทำการแปรรูป ต้องปั้นกระเบื้องมุงหลังคาต้องหาช่างไม้คงจะทำได้ไม่ง่ายๆนักดอกลุงท่าน เรื่องเนี้ยหลานท่านจะวิตกเลย ปลัดเมืองพูดพร้อมกับหัวเราะ ลุงได้พบไม้แปรรูปของเจ้าเมืองเก่าอย่างมากมายก่ายกอง เสางามๆอีกร่วม200ต้น กระเบื้องอย่างดีอีกนับแสนสามารถปลูกเรือนดีๆได้10หลัง มันเตรียมไว้เพื่อสร้างวังเมื่อมันตั้งตัวเป็นใหญ่ขึ้น ส่วนช่างไม้ฝีมือเยี่ยมในเมืองมีหลายสิบคน ที่ทางลุงก็ได้สำรวจดูเรียบร้อยแล้ว น่าจะเริ่มงานได้ในไม่ช้า ลุงหาเรือนพักชั่วคราวเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จะไปรับครอบครัวมาอยู่ที่เมืองนี้เสียก่อน ลุงกลับมาแล้วพี่เกตก็จะออกไปรับครอบครัวมาอยู่บ้างเหมือนกัน คณะกรมการเมืองก็จะผลัดกันอยู่ผลัดกันไปรับครอบครัวคราวละ5คน ตั้งแต่เรายึดเมืองนี้ไว้แล้วคดีอุกชะกันร้ายแรงพลอยยุติลงไปด้วย ชาวบ้านชาวเมืองอยู่อย่างสงบสุขตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน นับว่าเป็นนิมิตดีเบื้องต้นแล้วหลานท่าน ถ้าพวกชาวเมืองทุกตำบลอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแล้วข้าพเจ้าก็พอใจ เจ้าลูกพลานหลงไพรกล่าวอย่างหนักแน่น ข้าพเจ้าจะตั้งหน้าทุ่มเทความสามารถทำการใหญ่ครั้งนี้ด้วยความปรารถนาเพียงอย่างเดียวก็คือเพื่อนร่วมชาติได้อยู่อย่างผาสุกเท่านั้น กล่าวถึงคนสนิทของเจ้าผู้ครองนครลอที่เดินทางลงมาสืบข่าวเรื่องพวกกบฏเมืองธมตีกองทัพโยนกนครแตกพ่ายยับเยิน ตามคำสั่งของเจ้าผู้ครองนครนั้น ครั้นมาถึงเมืองธมและสืบเรื่องราวได้ยังท่องแท้แล้ว รีบเดินทางกลับไปทูลเจ้าผู้ครองนครให้ทรงทราบอย่างแจ่มแจ้ง เจ้าผู้ครองนครทรงเชิญแม่ทัพใหญ่เมืองลอกับแม่ทัพรองมาพบ ทรงชี้แจงเรื่องที่ผู้สืบข่าวไปสืบทราบมาให้ฟังโดยแจ่มแจ้ง ข้าพเจ้าคิดด้วยกล้าว่าสมควรยกกองทัพลงไปยึดเมืองธมได้แล้วพระเจ้าค่ะ แม่ทัพใหญ่ทูลถวายหลังจากที่นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง จะมีทางสำเร็จหรือท่านแม่ทัพใหญ่ เจ้าผู้ครองนครตรัสถามด้วยความสนเทพพระทัย แม่ทัพใหญ่พ่วงคุมกำลังมาถึง 8,000 คนยังพ่ายแพ้ยับเยิน เรามีทหารเพียง 5,000 เศษเท่านั้น จะสามารถเอาชัยพวกกบฏได้แน่หรือท่านแม่ทัพใหญ่ ข้าพเจ้ามั่นใจว่าคงจะเอาชัยได้แน่นอนพระเจ้าค่ะ แม่ทัพใหญ่ทูลตอบอย่างฮึกเหิม ทีแรกข้าพระเจ้าคิดเกรงว่าทางเมืองหลวงจะส่งกองทัพมาช่วยป้องกันเมืองธมในขณะที่กองทัพของแกเข้าโจมตี แต่เมื่อกองทหารพ่ายแพ้ไปเช่นนี้ ก็มิสามารถที่จะยกมาช่วยเมืองธมได้อีก เมืองธมจะต้องสู้รบอย่างโดดเดี่ยว ทางฝ่ายเราคงจะประสบชัยชนะอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ แต่ข้านะไม่สู้จะวางใจนักท่านแม่ทัพใหญ่ เจ้าผู้ครองนครรับสั่งด้วยความลังเลพระทัย พวกกบฏเมืองธมประสบชัยชนะมาถึง2 ครั้ง ทำให้กำลังใจเข้มแข็งฮึกหาญร่าเริง เราจะยกลงไป ข้ายังมองไม่เห็นว่าจะมีความหวังเลยท่านแม่ทัพใหญ่ แม้พ่อเจ้ามิทรงโปรดให้ยกทัพไปตีเมืองธมในบัดนี้ แม่ทัพรองทูลขึ้นบ้าง วันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว พวกมันก็จะต้องยกมาบุกเมืองเราพระเจ้าค่ะ เจ้าผู้ครองนครได้ทรงฟังแม่ทัพทั้งสองทูลเช่นนั้นก็มิอาจจะทรงทัดทานได้ เพราะทรงเกรงแม่ทัพทั้งสองจะเสียใจ จำพระทัยอนุญาตให้คุมพลลงไปตีเมืองธมได้ แม่ทัพทั้งสองได้รับพระอนุญาตแล้วก็ดีใจนัก เร่งระดมพลโดยมิชักช้า กำหนดเคลื่อนทัพภายใน5 วัน ขณะนั้นผู้พ่อค้าเมืองธมพากันขึ้นมาจำหน่ายสินค้าถึงเมืองลอ พอขายสินค้าหมดก็ได้ข่าวว่า เจ้าผู้ครองนครรับสั่งให้ยกทัพลงไปตีเมืองของพวกมันก็ตกใจ รีบออกจากเมืองลอเดินทางกลับทันที มาถึงก็ไปเล่าความให้ปลัดเมืองฟังตามที่ได้ยินมา ข้าพเจ้าได้ยินมาว่าพวกมันจะเคลื่อนพลมาภายใน5 วัน พ่อค้ากล่าวเสริมขึ้น ที่ข้าพเจ้าเดินทางมาได้11 วัน เชื่อว่ามันคงเดินทางออกมาได้หลายวันแล้ว ปลัดเมืองได้ฟังก็ตกใจ ซักไซไล่เลียงพวกพ่อค้าจนถ่องแท้ เอาเงินให้เป็นบำเหน็จรางวัลแก่พวกพ่อค้าเป็นสินน้ำใจแล้ว รีบไปหาเจ้าลูกทะเมินไพร เล่าความให้ฟังตามที่ทราบมา ลุงรู้สึกวิตกนักหลานท่าน ปลัดเมืองกล่าวขึ้น ที่เราต้องผจญศึกใหญ่ไม่หยุดหย่อน คราวนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร <laughs> ลุงท่านน่ะจะปรารมใย เจ้าแพงพูดอย่างร่าเริง มันยกมาเราก็ต้องสู้ กองทหารยกมา 8,000 ก็ยังพ่ายแพ้ยับเยิน ข้าพเจ้าคาดว่ากองทัพเมืองลอคงจะไม่เก่งกล้าเกินกว่ากองทัพโยนกนครดอกลุงท่าน ข้าพเจ้าจะเคลื่อนทัพในวันพรุ่งนี้ มันเรียกแม่ทัพทั้งห้ามาพบแจ้งข่าวศึกให้ทราบสั่งให้เตรียมตัวพร้อมสับ พรุ่งนี้ยามสายข้าพเจ้าจะเคลื่อนทัพ เจ้าลูกพลาหลงไพรกล่าวอย่างองอาจ เราจะต้องเอาชนะพวกเมืองลอให้จงได้ ขอให้พวกเราร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ ถึงมันจะแห่กันมาอีกเท่าตัว ก็ไม่มีทางต้านทานเราได้ ตอนค่ำวันนั้นมันไปหาเจ้าเมืองที่บ้านเพื่อบอกลาไปออกศึก เจ้าเมืองทราบข่าวจากปลัดเมืองแล้ว รีบออกมาต้อนรับเจ้าหนุ่ม นำมานั่งในห้องรับแขกพลางถามว่า ลุงได้ทราบจากน้องปลัดว่าหลานท่านจะยกทัพวันพรุ่งนี้จะทันหรือ กองทัพของข้าพเจ้าเตรียมพร้อมอยู่แล้วลุงท่าน มันตอบพร้อมกับหัวเราะ พรุ่งนี้ตอนสายไปได้แน่นอนลุงท่าน อยากทราบเพียงแต่ว่าระยะทางจากบ้านทุ่งหลวงไปถึงเมืองนาคนครนั้นเดินสักกี่วัน ลุงได้ทราบจากพวกพ่อค้าว่าทางเดินประมาณ3 หรือ 4 วัน เจ้าเมืองตอบตามที่ทราบมา หลานท่านจะยกเข้ายึดเมืองนาคนครด้วยหรือไฉน ข้าพเจ้าคิดจะโจมตีกองทัพเมืองลอระหว่างตำบลทุ่งหลวงกับเมืองนาคนครลุงท่าน เจ้าลูกพลาหลงพลายตอบอย่างหนักแน่น แต่ข้าพเจ้าจะไม่ยับยั้งอยู่แค่เมืองนาคนครเท่านั้น จะไปเหยียบเมืองลอให้ราบเป็นหน้ากลองในครั้งนี้ด้วย เรื่องการศึกการสงครามนั้นลุงไม่เข้าอกเข้าใจ เจ้าเมืองพูดตามความจริง ขอให้หลานท่านพิจารณาอย่างรอบคอบ และจัดการไปตามที่เห็นสมควรเถิด แม้นปราบเมืองลอได้เหมือนว่า ดวงชะตาของหลานท่านก็จะถึงคราวรุ่งโรจน์ครั้งนี้แน่ๆลุงขออวยพรให้หลานท่านปลอดภัยและมีชัยชนะแก่ศัตรูเถิด ติดตามดาบเหล็กไหลได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดี จาก Alone Wolf Comet สวัสดีครับ